ผมชื่อพงษ์ธวัทน์ ก้าวสัมพันธ์นะครับ ปัจจุบันอายุ 45 ปีนะครับ เป็นกรรมการบริหาร บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ แล้วก็เป็นกรรมการบริหารบริษัทในเครือของศรีกรุงอีกหลายบริษัทนะครับ ผมเข้าสู่ธุรกิจนี้เนี่ย ต้องพูดว่าบังเอิญนะครับ เพราะว่าผมแต่งงานกับคุณนวพรที่เป็นลูกสาวของคุณศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ ก็เลยได้เข้ามาสู่ธุรกิจนายหน้าประกันภัย ในส่วนของบริษัทก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เรามีทีมงานขายที่เยอะแยะมากมายขนาดนี้ยอดขายของเราเนี่ยครับเติบโตขึ้นจากหลักร้อยล้านมาเป็นพันล้าน จนณปัจจุบันนะครับ ปีล่าสุดเรามียอดขายสูงถึง 3,800 ล้านนะครับ ผมก็เชื่อว่าโดยแนวโน้มของธุรกิจซึ่งเติบโตอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เราสามารถจะเป็นนายหน้าที่มียอดขายแตะหมื่นล้านได้ในอีกสัก 10 ปีครับ จุดแข็งของบริษัทศรีกรุงเนี่ยผมว่าเราได้ออกแบบหลาย ๆ อย่างนะครับ เพื่อตอบสนองนายหน้า ไม่ใช่แค่เพียงแต่ในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล แต่ตัวเราเองเนี่ยมีทั้งหมด 42 สาขานะครับ 38 สาขาเนี่ยอยู่ในต่างจังหวัดในทุกภาคของประเทศ บริษัทเองเราได้เตรียมเครื่องมือ ที่จะให้ตัวแทนแบบ Face to Face เนี่ยได้ทำงาน และบริษัทก็ยังได้เตรียมเครื่องมือสำหรับการทำงานแบบออนไลน์ให้ด้วย ทุกๆอย่างเนี่ยเราเตรียมให้ทุกท่านหมดนะครับ และผมว่าคิดว่ามากกว่าที่บริษัทโบรกเกอร์หรือนายหน้าทั่วไปเตรียมให้ท่านด้วยครับ ก็บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์เองนะครับเราไม่เคยหยุดการพัฒนานะครับ เราขยายสาขามาเป็น 42 สาขาเนี่ยเราไม่ได้ทำภายในปีเดียว หรือทำภายในวันเดียวนะครับ แต่ว่าเราเพิ่มกิจการสาขาเนี่ยปีละประมาณ 3-4 สาขา นะครับ เราไม่เคยเพิ่มทุนครับ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีทุนนะครับ แต่เรามีกำไรสะสมทุกปีที่เอามาใช้ในการขยายกิจการของตัวเรา บริษัทเองเนี่ยไม่เป็นหนี้ธนาคารนะครับ เราทำทุกอย่างด้วยการอาศัยกระแสเงินสดและเงินที่เรามีอยู่ในการทำงานนะครับ นั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงสามารถมองภาพอนาคตไปได้ไกล โดยปราศจากภาระความกังวลในเรื่องของดอกเบี้ยที่ต้องกู้จากธนาคารนะครับ นายหน้าที่จะทำงานในยุคนี้นะครับ ผมว่าเราจะต้องพร้อมมากกว่าเดิม เพราะว่าลูกค้าเนี่ย ผมว่าสมัยนี้นะครับเสิร์ชข้อมูลความรู้เรื่องสินค้าที่จะซื้อเนี่ย เต็มไปหมดแล้วครับ อย่างเรารับสายลูกค้าเนี่ยเรารู้ได้เลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ย รู้มากขึ้น เข้าใจมากขึ้น เข้าใจผลิตภัณฑ์ประกันมากขึ้น ผมอยากจะเชิญชวนนะครับให้นายหน้าที่ทำงานกับศรีกรุงนะครับซึ่งบางส่วนเนี่ยถนัดแต่งานประกันรถยนต์อย่างเดียว ให้พร้อมเตรียมตัวแล้วก็เปิดใจ ในการทำธุรกิจประกันสุขภาพ ประกันชีวิตมากขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่า2ธุรกิจนี้ประกันสุขภาพและประกันชีวิตจะเข้ามานะครับไม่ใช่แทนที่นะครับแต่เข้ามาเสริมเติมมากกว่า เรามี portfolio ขนาดใหญ่นะครับธุรกิจประกันภัยเนี่ยอยู่เพียงแค่ 200,000 ล้านธุรกิจประกันชีวิตอีก 600,000 ล้านนะครับ2อันเนี่ยรวมถึง 800,000 ล้านให้เรานายหน้าประกันภัยและประกันชีวิตเข้าไปทำงานนะครับ ในมุมมองของผมนะครับศรีกรุงโบรกเกอร์ในอีก5ปีข้างหน้า ผมเชื่อว่า ผมน่าจะสามารถทำให้บริษัทเนี่ยเปิดสาขาได้ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ77จังหวัด แล้วก็บางจังหวัดคงมีมากกว่า1สาขา นะครับ ก็ อาชีพนายหน้าประกันวินาศภัยเนี่ย ไม่มีผลกระทบมากมายนักณปัจจุบันนะครับสำหรับสถานการณ์โควิด นะครับแต่เราอาจจะเห็นคนที่ประกอบอาชีพอื่นมีผลกระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจสายการบิน ธุรกิจอื่นๆนะครับหลายธุรกิจมากที่มีปัญหา ผมกลับเชื่อว่าจะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยมองเห็นอาชีพนายหน้าประกันวินาศภัยเนี่ย เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับในอาชีพที่เขามองหา นะครับเราน่าจะเห็นตัวอย่างกัปตัน มาขับรถส่งแกร็บนะครับผมก็มองไม่ออกว่าทำไมกัปตันเนี่ย ไปทำอาชีพขับรถส่งแกร็บได้ณอดีต แต่ปัจจุบันเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะฉะนั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่เราจะเริ่มมีกัปตันมีแอร์โฮสเตส ที่มาประกอบอาชีพนายหน้าประกันวินาศภัยกับศรีกรุง ผมเชื่อว่ามากกว่านั้นอีกครับ เราคาดหวังว่าจะมีนายหน้าประกอบอาชีพของเรามากกว่า 100,000 คนในทุกระดับทุกขั้นของอาชีพ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอาชีพของเราเนี่ยเป็นอาชีพที่จะสามารถสร้างต่อและก็ขยาย ให้กว้างไกล มากกว่าเดิมอีกครับ